ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคู่มือวิธีการใช้งาน template จัดการบัญชีนะครับผมโดยเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็ให้นำลิงก์ที่เราได้จากแอดมินเพจนะครับแปะลงบน ยู อาร์ แอล ข้างบนเหมือนเวลาเข้าเว็บไซต์ปกติได้เลยนะครับผมก็ใส่ปุ๊บก็จะเข้ามาเห็นหน้าตาแบบนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมโดยเข้ามาหน้าแรกเราจะเห็นเป็นหน้าตาแดชบอร์ดแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายหน้านี้ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยเริ่มต้นใช้งานก็ให้เราเริ่ม กดชีตด้านล่างตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี ชีตต่างๆ ให้บันทึกข้อมูลตามนี้นะครับผมโดย วิธีเข้าชีตครับจะกดจากแท็บข้างล่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดขีดสามขีดนี้เราเลือกรายการจากตรงนี้ก็ได้ นะครับผมอันนี้ลูกค้าจะเห็นชีตที่เป็นสีเทาๆ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือจากหน้าแดชบอร์ดแล้วเราจะเห็นเมนูทางซ้ายครับก็สามารถกดเข้าชีตจากตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับผม โดยเริ่มต้นครับก็ให้เริ่มที่ชีตแรกก่อนก็คือหนึ่งขีดหนึ่งเป็นการตั้งค่าต่างๆก่อน นะครับ ก็จะมีการให้ตั้งประเภทสินค้าและบริการของร้านหรือบริษัทของเรานะครับผมโดย ลูกค้าสามารถเพิ่มหมวดได้เลยนะครับผมหรือว่า ถ้าอันนี้ไม่ใช่หมวดของเราก็ลบทิ้ง แล้วก็เพิ่มใส่ของเราเองได้เลยเหมือนกันนะครับผมถ้าเพิ่มก็เช่นเพิ่มหมวดแท็บเล็ตอะไรเงี้ยครับก็เพิ่มได้เลยนะครับประเภทลูกค้าก็เหมือนกันครับเพิ่มได้เลยเหมือนกันนะครับ เช่นอาจจะมีแบบหมวด ร้าน อาหารเป็นต้นอะไรเงี้ยครับก็เพิ่มได้เลยนะครับผมหมวดรายรับครับว่าเราแบ่งรายรับเป็นหมวดต่างๆอะไรบ้างนะครับผมช่องทางชำระเงินครับบัญชีบริษัทที่รับเงินของเรา นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น list ธนาคารครับซึ่งอันนี้ทาง template ได้ตั้งให้หมดแล้วนะครับผมน่าจะครอบคลุมธนาคารที่สำคัญของไทยหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรามีธนาคารแบบอื่นก็สามารถตั้งเพิ่มต่อไปข้างล่างได้นะครับผม ข้อมูลบริษัทครับตรงนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับผมมันจะไปพวกเนี้ยจะเป็นข้อมูลที่ไปอยู่บนพวกหัวบิลหัวใบเสร็จต่างๆให้นะครับผมส่วนโลโก้เนี่ยก็คือมาที่ช่องนี้นะครับแล้วถ้าอยากเปลี่ยนรูปก็มาที่เมนูนี้ครับผมก็มาที่ insert หรือว่าแทรกนะครับผมแล้วก็เลือกรูปภาพ แล้วก็แทรกรูปภาพในเซลล์นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกกดเอ่อ browse นะครับผมแล้วก็ไปเลือกพวกรูปที่อยู่ในเอ่อเครื่องคอมเราได้เลยนะครับผมกดปุ๊บมันก็จะทำการโหลดรูปลงมาให้ได้อัตโนมัตินะครับโลโก้เนี้ยก็จะไปเด้งที่หน้าแดชบอร์ดแล้วก็พวกแบบฟอร์มต่างๆให้อัตโนมัตินะครับผม ครับก็เป็นอันเสร็จการตั้งค่าครับต่อไปก็จะเป็นการตั้งสินค้าและบริการนะครับผมโดยอันเนี้ยเอ่อท่านก็สามารถเพิ่มสินค้าได้เรื่อยๆเลยนะครับเพิ่มได้ไม่จำกัดเลย นะครับผมโดยเริ่มต้นจากการตั้งรหัสสินค้าครับอันนี้เรารันเลขได้เองเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้อาจจะแบบเป็น iPad เป็นต้นครับหมวดเป็นแท็บเล็ตเป็นต้นนะครับผมแล้วก็ใส่ราคาลงไปได้เลย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นหน้าลูกค้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดลูกค้าของเราทั้งหมดนะครับ ก็ใส่รหัสลูกค้าครับ ชื่อลูกค้า ประเภทนะครับผม ที่อยู่ เอ่อ tax ไอ ดี หรือเลขเสียภาษีนะครับผม เลขสาขาสำนักงานใหญ่ เบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะครับ ก็เป็นอันเสร็จการตั้งค่าครับ ต่อไปจะเป็นหน้าบันทึกข้อมูลนะครับผม โดยจะมีอันแรกเป็น สองขีดหนึ่ง เสนอราคานะครับผม อันนี้ก็ให้ใส่รายการที่เราจะทำการเสนอราคาลูกค้าได้เลยนะครับผม เช่น เอ่อ ก็เริ่มจากวันที่เสนอราคานะครับผม แล้วก็ใส่หมายเลขใบเสนอราคาครับ ใส่ชื่อลูกค้านะครับผม โดยการเวลาเราใส่ชื่อลูกค้าปุ๊บเนี่ย เอ่อ ระบบจะทำการขึ้นพวกที่อยู่ เอ่อ รายละเอียดให้อัตโนมัตินะครับผม ใส่รายการที่เราจะเสนอราคานะครับผม ถ้าในหนึ่งใบมีหลายรายการก็ใส่ทีละบรรทัดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องคุมเลข ต้องมีเลขคุมอยู่ทุกบรรทัดด้วยนะครับผม แล้วก็เวลาเราเลือกสินค้าครับ ระบบจะทำการดึงราคามาให้อัตโนมัตินะครับผม เช่น เอ่อ แล้วก็ถ้าเราใส่จำนวนครับ ระบบก็จะทำการคำนวณยอดให้อัตโนมัติเช่นกัน หรือว่าถ้าเรามีส่วนลดครับ มันก็จะทำการลดราคาให้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามี แวต ก็ใส่ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผม วิดโฮ ถ้ามีก็ใส่ได้เหมือนกันครับ ภาษีหักณที่จ่ายนะครับ แล้วก็จะมีพวกเงื่อนไข สาม อย่างครับ กำหนดยืนราคา กำหนดส่งของ การชำระเงิน อันนี้ครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับผม โดยหน้านี้ครับจะลิงก์กับหน้า เอฟ อาร์ หนึ่ง คือใบเสนอราคาครับ วิธีใช้งานก็คือให้ทำการเลือกหมายเลขที่เราบันทึกเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขที่เราตั้งไว้ในหน้าหน้านี้นะครับผม ก็พอเราเลือกเลขปุ๊บ ระบบก็จะทำการดึงข้อมูลมาให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมานั่งคีย์เองทีละใบทีละใบนะครับผม ครับ ถัดมาจะเป็นหน้ารายได้ครับ ก็ไล่บันทึกได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ช่องแรกจะเป็นวันที่วันที่สร้างรายการนะครับผม ก็คือวันวันที่เราคีย์วันนี้นะครับ แล้วก็เราจะมีการคุมเอกสารทั้งหมด สี่ อย่างในไฟล์เดียวกันนี้เลยครับ จะมีตั้งแต่ใบแจ้งหนี้นะครับผม ใบวางบิลนะครับ แล้วก็ใบเสร็จนะครับผม แล้วก็ใบสำคัญรับนะครับ จะมีเอกสาร สี่ อย่างอยู่ในไฟล์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็เริ่มจากใบแจ้งหนี้ก็รันหมายเลขได้เลยครับ ว่าเราออกใบแจ้งหนี้เบอร์อะไรนะครับผม ถ้า หนึ่ง ใบแจ้งหนี้มีหลายรายการก็ให้คีย์บรรทัดแยกกัน แล้วก็คุมเลขเลขเดียวกันนะครับผมใส่วันที่ออกใบแจ้งหนี้นะครับ โดยวันที่เนี่ยพอใส่ปุ๊บเดือนมันจะขึ้นให้เองนะครับ อย่างถ้าเราใส่วันที่ หนึ่ง เดือน สี่ มันก็จะขึ้นเป็นเดือนให้เองนะครับผม ปีเนี่ยจำเป็นต้องเป็นปีคศนะครับ เนื่องจาก Google Sheet ยังไม่รองรับการใช้ปีพศนะครับ แล้วก็ ใส่เลขใบวางบิลได้เลยนะครับ สมมติใบวางบิลเนี้ยเรารวบ invoice เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ ก็ให้ใส่หมายเลขใบวางบิลคลุมเดียวกัน นะครับ แล้วก็ใส่วันที่ออกนะครับ วันที่ครบกำหนดต้องชำระเงิน นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีการมา ชำระเงินแล้วก็ออกใบเสร็จใช่ไหมครับ ก็ใส่เลขใบเสร็จได้เลย นะครับผม แล้วก็สามารถทำใบสำคัญรับด้วยในไฟล์นี้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใส่วันที่ชำระ ครับ ถ้าธุรกิจเราไม่ได้ออกใบไหน เช่นไม่ได้ออกใบวางบิลอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำการลบข้อมูลทิ้งนะครับ แล้วก็ กดคลุมแล้วก็คลิกขวากดซ่อนได้นะครับ ผม template จะได้ไม่รกครับ ถ้าช่องไหนไม่ใช้ก็ทำแบบนี้ได้หมดเลย นะครับผม โอเค ผมเอากลับมาก่อนนะครับ ก็ เมื่อกี้เป็นพวกเอกสารต่างๆครับ ทีนี้ก็ใส่ได้เลยครับว่าเอกสารฉบับนี้เอ่อเป็นลูกค้ารายไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ข้อมูลลูกค้าก็จะขึ้นให้เอง นะครับ ตรงนี้ถ้ารู้สึกเกะกะก็ กดซ่อนก็ได้นะครับ มันไม่มีผลอะไรนะครับผม แล้วก็เลือกรายการสินค้าได้ นะครับ เอ่อกรณีที่ลูกค้าอาจจะแบบเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นสินค้าตายตัวอะไรเงี้ยครับ ก็จะลบช่องนี้ทิ้งก็ได้นะครับ กดลบแล้วก็ พิมพ์ พิมพ์ได้เองนะครับผม เป็นต้นนะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับผม อันนี้ผมกลับมาเป็นแบบเลือกก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ใส่พวกจำนวนนะครับผม ราคาจะขึ้นเองครับ ส่วนลด แวต เอ่อภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับผม ก็ใส่พวกนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะใส่ได้ครับว่าลูกค้าชำระเงินผ่านช่องทางอะไรนะครับ ธนาคารที่เอ่อทางลูกค้าชำระผ่านเรานะครับผม ถ้าเป็นเช็คก็ใส่เลขที่เช็คได้ ลงวันเช็ควันลงวันที่ได้ มีหมายเหตุใส่หมายเหตุได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอ่อยอดเงินก้อนนี้จะเข้าบริษัทอะไร เข้าบัญชีอะไรของบริษัทเราก็เลือกได้ ครับ มันจะได้ไปออกเป็นรายงาน statement ให้เราได้นะครับผม แล้วก็ใส่วันที่เงินเข้าบัญชีบริษัทคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ ก็คือชีตนี้ชีตเดียวทำครบทุกอย่างเลยเกี่ยวกับขารายรับของเรานะครับผม ทีนี้หลังจากหน้านี้เนี่ยมันก็จะไปเป็นแบบฟอร์มต่างๆครับ เริ่มจากฟอร์มใบแจ้งหนี้ครับ ก็ทำงานเหมือนตัวใบเสนอราคาเลย ก็คือเลือกหมายเลขใบแจ้งหนี้ครับ แล้วมันก็จะทำการดึงรายการต่างๆออกมาให้เราอัตโนมัตินะครับ มันก็จะมาจากที่เราใส่เลขไว้ตรงนี้ให้เองนะครับผม เช่นเดียวกันกับใบวางบิลครับ ก็พอเลือกใบวางบิลปุ๊บ ระบบก็จะดึงพวกข้อมูลต่างๆมาให้อัตโนมัตินะครับผม ถ้าอยากสั่งปริ้นก็กด เอ่อปริ้นได้เลยแบบนี้นะครับผม ถัดไปก็เป็นใบเสร็จครับ ก็เหมือนกันครับ เลือกหมายเลขใบเสร็จได้เลยนะครับผม มันก็จะขึ้นข้อมูลให้อัตโนมัติ ใบสำคัญรับก็เช่นกันนะครับผม เลือกหมายเลขตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการรับเงินของเรานะครับ โดยใบสำคัญรับอันนี้ออกแบบเป็น เอ ห้า นะครับ ก็คือจะมี จะมีเอ่อปริ้นปริ้นได้แบบ เอ่อหนึ่ง หนึ่ง เอ สี่ ปริ้นได้สองชุดนะครับผม ถัดก็จะเป็นอันจบแบบฟอร์มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกรายงานครับ จะมีรายงานรายได้รายลูกค้านะครับ ก็จะมีสรุปให้เลยว่าลูกค้าแต่ละราย เอ่อ สร้างรายได้ให้เราในแต่ละเดือนเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยตรงนี้มีฟิลเตอร์สามารถเลือกเดือนได้นะครับ สมมติอยากดูเดือน สอง ก็กดมันก็จะโชว์แต่ของเดือน สอง ขึ้นมานะครับ อีกอันก็เป็นรายได้รายสินค้าครับ ก็เห็น เอ่อว่าสินค้าแต่ละอย่างเรามีรายได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับผม แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรายงาน Statement ครับ ก็จะเป็นสรุปว่าแต่ละเดือนแต่ละวันมีเงินเข้าธนาคารอะไรของเราบ้าง แล้วก็เป็นรายการอะไรนะครับ จะได้เอาไปเช็คกับ Statement จริงเราได้นะครับ ตรงนี้สามารถยุบยุบเดือนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมเพื่อความง่ายในการดูนะครับ ก็สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดครับผมก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่สำคัญเกี่ยวกับรายได้ของเรานะครับ ก็จะมีรายได้ภาพรวมจำนวนลูกค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อลูกค้าครับแล้วก็จะมีกราฟรายได้รายเดือนนะครับ อันนี้ถ้าเราคีย์ข้อมูลเดือนต่อๆไปมันก็จะขึ้นให้เองนะครับผมมี pie chart ดูว่ารายได้เรามาจากหมวดสินค้าอะไรบ้างนะครับผมมี top สิบ ลูกค้าที่สร้างรายได้สูงสุดนะพอดีอันนี้ตัวอย่างมีแค่ลูกค้า สอง คนก็เลยโชว์แค่ สอง คนนะครับ แต่ว่าถ้ามีมากกว่านี้ครับมันก็จะโชว์ สิบ อันดับแรกนะครับ แล้วก็ top สิบ สินค้าที่สร้างรายได้สูงสุดนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ สมมติอยากดูข้อมูลของเดือน สอง ครับ ก็กดปุ๊บมันก็จะทำการโชว์แต่ข้อมูลเดือน สอง ให้นะครับ แล้วก็สามารถฟิลเตอร์ลูกค้าฟิลเตอร์หมวดหมู่ แล้วก็รายการได้ครับ ประมาณนี้ครับ หวังว่า template นี้จะช่วยทุกท่านสามารถจัดการบัญชีรายรับได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ